สวัสดีนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กบลุยเดี่ยวนะครับ สำหรับวันนี้ครับ วันนี้ผมจะไปทำงานนะครับทำงานฟรีแลนซ์นะครับ แถววังน้อยนะครับ ก็วันนี้เขานัดเช้านะครับ 7:30นะ อันนี้ 6:49นะครับ ก็ ขี่ได้มาครึ่งทางแล้วนะครับ ก็เมื่อวานเห็นหมายนี่ครับ หมายเป็นหมายน้ำไหลครับ เพราะว่าน้ำตรงนี้มันตื้นแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีตัวหรือเปล่านะ กระสูบนะครับ เดี๋ยวจะมาลองตีกระสูบตรงนี้มันเป็นน้ำไหล ก็เตรียมอุปกรณ์มาครับ วันนี้จะมาลองดูก็จะเป็นคัน4ท่อนเนาะ ใช้เป็นคัน4ท่อนนะครับ เวท 3.6 ปอนด์นะครับ รอกเสียหน้าเบอร์500นะครับ PE 0.6 นะครับช็อคหน้า N 12 ปอนด์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองใช้เหยื่อ เป็น micro spoon ดูก่อนนะครับ เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ ตรงนี้มันจะเหมือนประตูน้ำเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นบรรจบกัน ระหว่างน้ำไหลตรงนู้น กับน้ำไหลตรงนี้นะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูหมายมันเหมือนคล้ายๆแบบ ผมเคยเห็นใครมาตกสักคนหนึ่งอะนะ แต่ผมจำไม่ได้นะครับ แต่เขาก็ได้ตัวอยู่ นะครับ เป็นปลากระสูบนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น เส้น ของอภิพัฒน์นะครับ ไอ้เส้นนี้จะไปพวกหนองเสือนะครับ ลองดูนะ เห็นน้ำไหลๆนี่มันน่าจะมีตัว มีตัวนะมีตัวมีชาร์จด้วย มีชาร์จด้วย นะครับมีชาร์จด้วยอ่ะ มีชาร์จด้วยแต่ไม่รู้ปลาอะไรวะ ไอ้ลองหนอนอาจิดีกว่า นี่หนอนอาจิ ปลาเสือด้วยนะ ไอ้ที่กัดผมมันปลาเสือเอาวะ เงียบเลยวะ มาเดี๋ยวเหยื่อหนึ่ง7 โมงแล้วเดี๋ยวไปสาย เดี๋ยวลอง popper ดู น้ำสวยเหรอ หมายสวยไม่มีตัววะ โดนโดนโดน โดนโดนโดน โดนโดน โดน หืม หืม จนได้ จนได้ โดนไม่ได้เอาสวิงมาด้วย จนได้ จนได้ โอ้ จนได้เลยครับ ไซส์กำลังตึงเลยครับตัวนี้ ว่าแล้วมันต้องมีตัวแน่นอนนะ เจอริวกิเข้าไปนี่ จนได้เลยครับ พี่บิ๊ก พี่บิ๊กครับ เต็มปากอ้วนด้วย อ้วนตับเลย นี่ออกแล้ว โอ้ ก็ไซส์สวยนะ ไซส์สวยอยู่นะครับเนี่ย ประมาณสัก 3-4 ขีดได้นะครับ ตึงมือเลยนะครับ ว่ามันต้องมีนะเดี๋ยวปล่อยไปนะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบไปทำงานแล้ว <laughs> ไป ไปเลย จอด รอดสักที ว่าหมายน้ำไหลแบบนี้นะครับมีเชื้อแน่นอนนะครับ เพราะว่าเส้นเนี้ย มันมีตัวอยู่นะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะมารอแหละ ครับนี่ใช้กระเหยื่อตัวนี้ครับริวกิ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ <coughs> ถ้ามันกินลูกปลาเล็กเนี่ยเสร็จไอ้ตัวนี้แน่นอน โอ้โห หล่อเลยครับเช้านี้ หมายแถวบ้านครับเนี่ย มันก็ไม่ได้แถวบ้านหรอกไกลอยู่ นะครับมันเป็นทาง ที่ผมจะต้องไปทำงานนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูสักพักหนึ่ง <laughs> 7:15 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบไปทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวตอนเย็นไม่รู้ว่าจะเลิกเร็วหรือเปล่า ถ้าเลิกเร็วแล้วเดี๋ยว ค่อยมาซ้ำนะครับ เช้านี้ก็ พอมีผลงาน นะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับ นานทีจะได้ตัวใหญ่นะ ตัวเมื่อกี้ก็ตัวใหญ่ นี่แหละครับเจอน้ำไหลๆแบบเนี้ยลองดูเลยนะครับ แต่บางที่มันก็ไม่มีนะเพราะว่า ถ้าปลามันไม่มีปลากระสูบมันไม่ได้อยู่ในแหล่งน้ำนั้นอ่ะมันก็จะไม่มีนะครับ อันนี้มันเส้นละครระพีพัฒน์นะครับ ในคลองระพีพัฒน์เนี่ยผมแน่ใจเลยว่ามันต้องมีแน่นอน นะครับ เพราะว่าตอนน้ำแห้งเนี่ยโอ้โหเขาจับมาขายกันเนี่ย หลายตัวนะครับ ไปมันน่าจะรู้ตัวแล้วแหละแต่มันตัวใหญ่อยู่ แต่ว่าไอ้ตัวแรกที่กัดอ่ะ ตัวเล็กนะ ตัวแรกที่กัดผมอ่ะตัวเล็กนะครับไปเดี๋ยวผม จะต้องไปทำงานแล้วเดี๋ยวถ้าเลิกงานเร็วเดี๋ยวมาซ้ำ มาพบกันช่วงเย็นนะครับนี่จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โห กว่าผมจะเลิกงานนะครับ วันนี้เลิกงานค่อนข้างที่จะเย็นมากเลยนะครับ ก็ เลิกงานที่นู่นก็6 โมงแล้วนะครับ กว่าจะมาถึงนี่อีกนะครับแต่ว่าฟ้ามันค่อนข้างที่จะมืดช้านะ เดี๋ยวมาลองดูนะหมายเดิม นะครับไอ้ตรงนี้มันจะมีท่อออกตรงนู้นด้วยนะ ออกแบบ คลองเส้นใหญ่อะ ผมคิดว่ามันน่าจะมีตัวใหญ่นะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวไปลองกันดีกว่า แต่มาลองนี้ก่อน อันนี้ก็มืดแล้วนะครับมันก็มืดแล้วก็มาลองดูกันชุดก็ยังเป็นชุดเดิมนะ ชุดเดิมเมื่อเช้า นะครับ เหยื่อก็ใช้เป็น Duo Ryuki นะครับ 45S นะครับตัวนี้ มาลองดูกันเลยเดี๋ยวมันจะมืดไปกว่านี้ มองไม่ค่อยเห็นละ ตาไม่ค่อยดีละ
ตกปลาลุง ตกปลาใช่ไหมครับ
ครับ
ได้ปลาไหมครับ
ไม่ได้เลยครับ
ใช้เหยื่อเหรอครับ
ใช้เหยื่อปลอมครับ
เหยื่อปักใช่ไหมครับ
ใช่
ตกกระสูบอะครับ
ใช่
ไม่มานานยังครับ
เพิ่งมาครับ
อ๋อก็มันเป็นไง ลุงไม่ได้เตรียมมาก็เลยมามัดที่นี่ครับ
เออดิ
แถวนี้ไม่ค่อยมีปลากระสูบ
จริงเปล่า
ไม่ค่อยมี
จริงเหรอ
จริง
พูดขี้โม้ปะเนี่ย
ไม่โม้
อย่ามาโม้นะ
ไม่ได้โม้
เมื่อเช้ายังได้อยู่เลยอ่ะ
จริงเหรอ
อ้าวจะไปโม้ทำไมอ่ะ
จริงเหรอได้จริงเหรอ
จริง
โม้ป่ะ
มีโทรศัพท์ป่ะ
ฮะ
มีโทรศัพท์เคยดู YouTube ไหม
น้าทำช่องด้วยเหรอ
ทำเนี่ย
ช่องอะไรอ่ะ
มีโทรศัพท์ปะล่ะ
มีแต่ไม่ได้เอามา
เหรอ ติดตามดิเดี๋ยวก็เจอ เมื่อเช้ายังได้อยู่เลยอ่ะ บอกไม่มีได้ไง
อ้าวหนูตกที่ไรหนูยังไม่เห็นเลยอ่ะหนูยังไม่เคยได้มาก่อน แล้วหนูก็
เฮ้ย ฝีมือไม่ดีหรือเปล่าเราอ่ะ จะ
เหยียบปัก
ดูรูปไหมจะดูรูปไหม
เดี๋ยวดูก็ได้ดูก็ได้
เฮ้ยไม่ให้ดูดีกว่าเดี๋ยวหาว่า โชว์
หาว่าโกหกว่าไปก๊อปรูปคนอื่นมา
โอ้โหถ่ายกันหน้าตัวเองนี้จะไปก๊อปใคร เอาโทรศัพท์มา add ไอ้นี่ดีกว่ามั้ง add YouTube ดีกว่ามั้ง
โทรศัพท์อยู่ที่บ้าน
โอ้แย่เลยงั้นอ่ะไม่ได้ดู งั้นก็ไม่เห็นปลาแล้วงั้นอ่ะเพิ่งมาครั้งแรกเนี่ย
หรือว่า วันแรกเหรอ เช้าก็มาตกได้ใช่ไหม
เมื่อเช้าอ่ะได้ดิ
ปลาอะไร
อ้าวก็เอ็งบอกไม่มีปลากระสูบไม่ใช่เหรอ เมื่อเช้าก็มาตกได้ปลากระสูบอ่ะแล้วปกติได้ปลาอะไรตรงเนี้ย
พวกปลาช่อน
ปลาช่อนเหรอมีปลาช่อนด้วยเหรอ
เนี่ยมันจะไหลออกมาจากทางนี้วันนี้ก็ไปตกตรงนู้นมันก็งับ
ใช้อะไรตกอ่ะ
ก็เหยียบปลอม
เหรอ
ตกยาง
โอ้โหงั้นก็เซียนเลยดิ
แต่บ่อที่บ้านหนูดีกว่า
เหรอ
ปลาช่อนชะโดเต็มบ่อ
ไม่มีชะโดด้วยเหรอ
นี่ชะโดขาด
ชะโดทานรู้จักชะโดทานด้วย นี่ไงนี่ไงไล่ตามมากัดนี่ไงทำไมไม่มี
เอาเร็วเลยลุงจะไปจะได้
ฮะ
จะไปจะได้ดูนี่
ว้าวจนกว่าจะได้กลับบ้านแล้วฮะ
ใช้เหยื่อปลอมหลากหลาย
มันจะหลากหลายอะไรใช้อยู่ตัวเดียว
นะ คือใช้ตัวนี้คือได้ปลาเยอะเลยอ่ะ
เออดิโอ้ของเทพอ่ะไม่
ใช้เหยื่อเหรอครับ
อย่าปลอมไง
ปักอะ
เออ จักป่ะล่ะ
รู้จักเคยใช้อยู่2ตัวแล้วก็ขาดเลย
เหรอ
ใช่ใช้ปุ๊บขาดปั๊บ
มันมองไม่ค่อยเห็นแล้วว่ะ
หนูใช้เหยื่อปลอมปุ๊บอะมันจะต้องขาดปั๊บเลยเหมือนหนูแบบเหมือนห้นูไม่มีดวงเลยเหมือนแบบ
โอ จริงป่ะ
พระเจ้าเกลียดหนูเป็นพิเศษ
พระเจ้าเลย
ใช้เหยื่อนี้เคยตกได้ปลาช่อนไหม
เหยื่อนี้ไม่เคยเดี๋ยวนี้นี่เหยื่อปลากระสูบดิ เหยื่อปลาช่อนอีกอย่างดิ
ไม่รู้เลย
ยังไม่ได้เลยครับ
อยากไปแล้วก็ปูปลา
ยังไม่ได้เลยครับมีเด็กมากวนครับมันเลยไม่ได้ปลาครับ
เฮ้ยลุงอย่ามั่ว มีลุงมากวนปลามาเลยหายไปหมดเลย
โอ้โห ตายแล้ว มีอุ๊
น่าขึ้น
ยอะไรอ่ะ
กระสูบนะ
ใช่เหรอ
น่าจะใช่ กระสูบเล็ก แล้ววันนี้ผมได้กระสูบไป
ไหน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  ไหนกระสูบไหนเหรอ
เขาได้ที 2-3 โล เขาได้ปลากระสูบตัว 2-3 โลอ่ะ
อุ้ยตัวใหญ่จัง เออกลับบ้านแล้วเขากลับบ้านแล้วนะ มันมืดแล้วมันมืดแล้ว เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว
เขาจะกลับแล้ว ขอจบ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เขาก็บอกอยู่ว่าเขาใช้ตัวนี้อยู่ตัวเดียว
ไม่มีไม่มี อยากได้ไปซื้อเอง
ไม่มีเงินขอเงินหน่อยลุง
ไม่มีลุงเอ้ยไม่มีเงินเหมือนกัน
ได้เขาเปล่า
ไม่มีเงินเหมือนกัน โอเคโอเคโชคดีโชคดีเจอกัน โอ้โหเด็กมากวนครับ ตีหน้าท่อเลยนะ เมื่อกี้มันมีประกัดทีหนึ่งนะแต่ว่ามันมืดแล้วอ่ะมันน่าจะมองเหยื่อไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องมาตอนเช้านะ มาวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับมันมืดแล้วนะครับ ผมว่าปลามันก็คงมองเหยื่อไม่เห็นเหมือนกัน
แต่พรุ่งนี้เช้ามาลองดูใหม่นะครับสำหรับทริปวันพรุ่งนี้นะครับน่าจะตื่นเช้าๆหน่อยเพราะว่า มันจะต้องเข้างานเช้านิดนึงนะครับ ก็ต้องเผื่อเวลามาหน่อยสำหรับตกปลาด้วยนะครับเผื่อเวลาสำหรับตกปลาด้วย มีไม่มีเด็กเขาบอกแถวนี้ไม่มีกระสูบนะครับเมื่อเช้าตกได้เลยนี่ตามมากัดตัวเล็กนะครับป่ะเดี๋ยวกลับดีกว่าคงไม่มีแล้วแหละนะครับมันมืดนะครับมันมองเหยื่อไม่เห็นแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาใหม่มืดแล้วนะครับ นี่ก็ทุ่มละทุ่มหนึ่งพอดีนะครับ มีน้าเขามาตีหน้าดินด้วยโอ้โหโหดมาก ตีลำตรงหน้าผมเลยนะโอ้โหมันแรงโอเคน่าจะจบแล้วนะครับ กลับบ้านละก็ผลงานวันนี้ก็พอมีนะมีได้ไปตัวหนึ่งนะครับโหเล่นตะข่ายเลยนะครับเล่นตะข่ายเลยโอเคก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปผมจนมาถึงตอนนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ